สวัสดีจ้ะเพื่อน วันนี้ก็ ตีสิบสองแล้วนะ บ้านสมใจ ก็นอนตื่นละ ก็จะออกมาดู บรรดาลูกลูกหอย แม่แม่หอยเขาอยู่กันยังไงนะ ตามภาษา ถึงเวลา คนสูงอายุเหมือนอย่างเราเราก็ จะนอนไม่ค่อยหลับหรอก ตื่นแล้วก็ลุกขึ้นมาเที่ยว มาดูผลงาน ดูนะ ลูกหอย อาหารก็มีนะ ก็จะ กินอาหาร หรือจะกิน ใบหม่อน ดูเอา ก็ใส่เอาไว้เล็กๆแล้วแต่เขาจะกินนะ เยอะเลย มันก็เป็นสัญญาณสัญญาณให้เราได้ดูนะว่าพอจะโตก็ช้า ช้ามาก ดีแต่ว่าเราทำงาน เราไม่ได้นั่งดูแต่หอยอย่างเดียวนะ เห็นไหม ก็ค่อยๆโตทีละเล็กทีละน้อย ที่ดำๆนั่นนะหอยทั้งนั้นเลย ไอ้สุดแต่ส่องกลางคืนให้เพื่อนๆดูใช้ตะเกียงส่องเอานะ เฉพาะตรงนี้ก็หลายตัวอยู่ จะเห็น เห็นไหม ที่รอยเขียวๆก็ไข่ผำนะ ไข่ผำจอกแหน อาหาร ตัวนั้นใหญ่มาก นะ เท่าเหรียญบาทละ จะพาไปดูแม่หอยด้วยนะ ว่าเขาอยู่ยังไง อันนี้ก็แม่หอย ลูกเขาก็ยังก็ยังออกนะ ยังออกเรื่อยๆ เห็นไหม เกาะอยู่ข้างกะละมัง ตัวจะเล็กกว่าในโคมนู้นนะ แม่หอยก็จะทำการเกิดตลอดเวลาหรือไงก็ไม่รู้ ก็ไม่แน่ใจ บางครั้งก็มีการสูญเสีย สนใจก็ไม่รู้นะว่า มันเป็นเพราะอะไร ก็เลี้ยงเลี้ยงไป ลูกหอยเยอะนะ ข้างกะละมัง เห็นไหม เลี้ยงง่ายๆ แต่การจากไปของแม่หอย มันก็เป็นอะไรที่ให้เราได้เรียนรู้แหละ ถ้าว่าเอาเอาเอาตัวใหญ่ๆมานี่มันจะ อยู่กับเราไม่นาน เห็นไหม หรือว่าเราเลี้ยงไม่เป็น ก็ ยังคิดอยู่นะ แต่ก็จำเป็นแล้วแหละ เดินหน้าแล้วจ้ะ เดินหน้าแล้วก็ ก็ต้องเดินให้สุดนะ มีปลาด้วย ก็พาเพื่อนๆมาดู ผลงานเล็กๆที่เราตั้งใจเรียนรู้ ว่าไม่เท่าแต่ทำสวนนะ เราจะทำสามารถ เลี้ยงอะไรก็ได้อาจจะได้ผลหรือไม่ได้ผลก็ต้องทดลองดู บนโลกใบนี้มีความรู้อันยิ่งใหญ่ให้เราได้ค้นหา สนใจชอบ พัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ แม้แต่ทำสวนก็ทำไม่เป็นนะแยกเกิดมา แยกบ้านแยกเรือนออกมาก็ต้องหัดทำเองแรงหอยก็เหมือนกัน ก็ต้องหัดทำเองจ้ะ รายนี้ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจเพื่อนๆ ที่มา ดูสมใจเลี้ยงหอย หรือว่าหัดเลี้ยงหอย ยักษ์กันนะจ๊ะ ขอบคุณทุกกำลังใจเพราะว่าบ้านบ้าน เพื่อนๆทุกๆบ้านทุกๆกำลังใจ มีความสุข สมบูรณ์แข็งแรง ไม่เจ็บ ไม่ป่วย มั่งๆมีๆนะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ